โอ้ย
สวัสดีครับผมเบลอีสานบ้านๆครับผมมื้อนี้นะครับก็สิพามาไปเบิ่งปลาอยู่สาครับมาเบิ่งกันครับว่าปลาที่ปล่อยไว้นะครับเอื้อสิโตใหญ่ปานใดครับ อันนี้ก็เป็นบักโตนครับ
ปัก
บักฟักบักฟักครับผมแม่เราปลูกไว้ครับ อยู่ทางลงนาทางลงไปนาครับผม
เนี่ยไป
อ่ามาเบิ่งนาเขาไปเดินออกก่อนเลยสิพาเบิ่งปลานะครับปลานิลที่ซื้อมาปล่อยไว้
ไปไปเดี๋ยวย่าง
นะครับจักสิยังหลายปานใดบุ
เอาเอาคุณแม่
เฮ้ยเฮ้ยเหยียบเขาอ่ะครับนี่ครับบรรยากาศทุ่งนาครับผม
โอ้ยไปไปไปย่างย่าง
ย่างไปไปแดงไปแดงไปไปจักหน่อยก็ฮอดยามใส่เบ็ดกบแล้วครับจักหน่อยว่าจักหน่อยแล้วพอดีแล้วยาม
มันกัดหนาแล้วมันแข็ง
บ่ได้ตัดตัดบ่ได้ดอกแม่ดำว้าย
เอา ขึ้นมา
ขึ้นมาแดงเอ้ยไปเยอะด้วยนี่
ไปไปย่างดีๆย่างดีๆเอาไปจับ
เขาเขียวกำลังงามครับผมต้องให้เล่าโลกออกนะมันตัดบ่ได้ดอกถ้ากันดำจ่อหมดเสียงานอยู่ว่า
โอ้ย
หญ้าผมหกเอาผมมาเสีย
ไปดิเดี๋ยวไว้ก่อน
เก็บปลาตะเพียนก่อนครับไปเบิ่งปลาตะเพียนครับผมเบิ่งปลาตะเพียนก่อนจึงเบิ่งปลานิลครับ
ไปย่างย่าง
ย่างย่างแดงย่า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 ง
ไปยันนี่ล่าอะไรเขาเว้ย
นี่ครับผมฮอดแล้วถึงสระแล้ว เออ กบเต้นลงน้ำ มิด โอ้ มาแล้วครับ
จั่งใดมันถ่ายอยู่
อ้วนอะ
กำลังแล่นมาเบิ่งเบิ่งน้ำ
เบิ่งครับ เป็นคลื่น เป็นคลื่นมาเลยครับ อู้นะ ปลาตะเพียน อันนี้บ่ได้ซื้อมาปล่อยนะครับ มันแพร่ <laughs> ว่าสิเอาปลาตะเพียนออกมันน้ำแห้งครับ อืม เป็นคลื่น เป็นคลื่นมาเลย อืม มันบ่มีอันปลาตองกายเนาะ มันก็เลยเหลือหลายครับ ลูกปลาตะเพียน ซึ่งผมเอาออกเบิดละ คิดว่าน่าจะเอาออกเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ อืม กำลังใหญ่ โอ้ครับ ยุ่มย่ำยุ่มย่ำยุ่มย่ำอยู่ น้ำก็ใสแล้วครับปีนี้
เอ้าแดงเพ่งได้ก็ได้เนี่ยเอาเอียงตกว่ะ
ท่อเหยียบท่อ มันก็ใหญ่อยู่เดะล่ะแม่ ป๊าด มันบ่น้อยตัวนี้ ครับ กำลังมาอีก <laughs> ซุมอยู่ทางพู้นหัวแต่ได้ยินข่าว หัวแต่สิมา หว่านไกลไกลดูล่ะ
หวานบ่ถึง
อ่ะ เอา
อย่าสวยแม่ไป
<laughs> เอาครับ เอาไปไกลๆลองเบิ่ง เฮ้ย พู้นน่ะ อยู่ไกลๆพู้นก็มีครับผม แม่น ลมมันพัดเลยเข้าฝั่ง น้ำก็ใสแล้วครับปีนี้ เดี๋ยวสิได้มารื้อซุมผักซุมนี้ขึ้น แต่ว่าถ้ามีปลาตะเพียนอิหยังก็บ่เหลือครับ ถ้ามันใหญ่จักหน่อยนี่ กอข้าวอยู่เทิงนี้จักหน่อยก็สิบ่เหลือครับ ถ้าน้ำมันท่วมมานี่ อ่ะ
เห็นเกียร์กันอืม
พาไปเบิ่งปลานิลกันครับ ยังเอาอีกอยู่บ่นี่
อืม ได้แล้ว
ไปซะ ไปเบิ่งปลานิลกันครับ ปลานิลเอาลงสระพู้นครับ ที่ซื้อมาจากวิไลเกษตรครับผม มุมนี้ก็มีติ
บ้านไปกินเด้อ
โอ้ หว่านใส่ก็มีตัวนี้ปลา
ระวังทันเลย
แต่หลายอยู่ปลาตะเพียน หลายคักครับปลาตะเพียนปีนี้ มันกว่าเขาอีกหน่อยก็สิบ่เหลือพู้นล่ะครับคุณผู้ชม
ไปย่างย่าง ย่าง เอาย่างแม่ขึ้นมาย่าง
โอ้ยมันผ่านล่มนี่นี่ช่วงกว่าเขามันหักหัก อันนี้บ่แม่นหยังครับพี่ ด่างเขียวนี่ล้อมไว้ อั่น หาน้ำท่วมครับ สิเอาซื้อปลาเข็งมาปล่อย แต่ว่าหั้นขาดโซโวเซเวไปแล้ว แม่ลองซิดเบิ่งไปว่ามันตัวใหญ่ส่ำใด
อืม
ปลาตะเพียน
พอสาม
เอาสามนิ้ว เดี๋ยวไปซิดปลานิลน้อยมาปล่อยสาครับ ลงทุนจักไปวันธรรมดา ลงทุนจักร้อยหนึ่ง
อืม
เอาปลาตะ เอาปลานิลน้อยมานะครับ มาปล่อย ไม่หยัง อยู่นำจั่งซี้ก็มีสิเป็นปลา โอ้โห อยู่นำจั่งซี้ก็มีครับ แม่ เอาเบิ่งปลานิลครับ โอ้ มันย้อนแสง โยนเข้าในกระชังจักสามเม็ดแหน่เด้อ ยังปลาอยู่สามตัวนี่ล่ะ ปลานิลมัน มันเป็นปลาขี้อาย มันบ่ค่อยกิน
อืมต้องว่านไปไกล
บ่ค่อยเข้ามาคือปลาตะเพียน ปลาตะเพียนมันหยาบมันมึน
มันหลายเกินไปนะ
<laughs> ปลาตะเพียนมันหลายเกินไปครับ มันหยาบมันมึน หว่านไสก็กินครับ เออ
ว่าสิอาบน้ำ โดดเร็ว
ตีหมาลงน้ำคนได้ลงน้ำเด้อ แม่บ่เอาไฟแช็กมาจูดนี่ออกเลย
เอาบ่ได้ถือมานำสิได้เอาตอน มาขนเศษขยะ
แล้วครับผม บรรยากาศยามแลงครับ มาเกี่ยปลานะครับ เขาก็กำลังงาม
อืมลืมบ่ได้หว่านแห หว่านกันเบิด
อืม เป็นหยัง มันมาซ้อแล้วเห็นบ่ เดี๋ยวมาออยสิ ให้มันใหญ่กว่านี้อีกหน่อยครับ ฟังทางนี้กับปลานิลมันบ่ค่อยหาวปานใด เห็นแต่ยุบยับยุบยับซื่อๆครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปนะครับ พามาย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศ ทุ่งนาครับ มาเกี่ยปลา กับข้าวครับกำลังงามครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ